ขอเชิญพระองค์พระพิฆเนศมาควบคุมดวงใจอาการ
สวัสดีน้อง
ของข้าพเจ้าขอเชิญพระองค์
ไม่อยู่บ้านขาวมาอยู่ข้างนอกเพราะนี่คือติ่งติงติง
ขอเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวาลขอเชิญประกาศมาเป็นกอง
ดีดหน่อยแม้จะ9 โมง
เพราะว่าไม่ได้นอนไม่ใช่
อยู่กับนิวนะฮะ
พลอยค่ะ
ก่อนจะเริ่มการฝาก YouTube Oxygen Official ช่องนี้นะ like subscribe กระดิ่งติดตาม แชร์ไปให้บ้านน้อง hearthjunior
บัดเดียวนี้
น้องที
น้องไฮน้องโบ๊ท
ไทเกอร์
ไทเกอร์ใครวะ
และหลาย ๆ คนที่เราไม่ได้กล่าวถึงด้วย
วันนี้เรื่องงามยามดีมาบวงสรวง LiveInLove รักผ่านไลฟ์เดอะซีรีส์ปรบมือ ก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ติ่งติ่งได้มาวุ่นวายกับพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้เนาะและบัดนี้ก็ใกล้จะ on air แล้วสำหรับซีรีส์นี้ที่รู้มาเนี่ยทำไม่ได้เยอะ EP เท่าไหร่
ใช่
แต่จะตราตรึงพวกเราได้ใครจะเป็นไงเดี๋ยววันนี้ก็ไปเก็บบรรยากาศให้แฟน ๆ ได้ดูแล้วอาจจะมีโอกาสได้เม้าท์มอยกับใครบ้างตามไปดูนะครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หญิงยอนิมในนามปากกา ตามผลงานมาหลายเรื่อง
เราก็จะเจอกันหลายงาน
วนเวียนมาเจอกันทำไมถึงก่อกำเนิด LiveInLove ขึ้นมาฮะ
ช่วงโควิดอยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรเราก็นั่งดูเห็นเด็กคนนู้นคนนี้ไลฟ์คุยกันบางทีคนเราอ่ะอาจจะมาเจอกันตอนไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยแอบปิ๊งกันใช่
มันได้เคมีมันได้เนาะ
แรกพบ
มันจะกระจี้นะพอฟังแล้ว
ใช่คุยกันผ่านไลฟ์ก่อนเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มติดต่อกันส่วนตัว แล้วก็นัดมาเจอตัวจริงกัน
แล้วพอวันนี้เราเห็นนักแสดงคุณพี่ครบทีมถูกตาถูกใจไหมฮะ
ถูกใจมากถูกใจทุกคนเลย
อยากรู้ความรู้สึกจังเลย เขียนนิยายคิดภาพในหัวจนตอนนี้ภาพเห็นเป็นบุคคลอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจคนอะที่เราเห็นคือมันตรง character ตรงแบบว่าที่เราคิดเลยจินตนาการไว้ตัวละครเราได้ออกมาให้เห็นจริง ๆ แล้ว
พี่หญิงได้อยู่ในกระบวนการการ cast เลือกนักแสดงด้วยไหม
อ๋ออยู่ด้วยค่ะอยู่ด้วย
งดดราม่านะว่าไม่ถูกใจนักเขียนนะเขาเลือกเองนะคะเรื่องนี้นะฮะ
แอบกระซิบได้ไหมว่าตัวละครตัวไหนที่เรารู้สึกว่ามันยากมากๆเลยในการที่จะหานักแสดงมาให้ตรงกับ character
มันตรงใจแล้วเราเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ยาก ตอนแรกก็แอบคิดอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ คนจะมาเป็นเค้กตัวร้ายจะมีไหมอะไรไหม แต่พอน้องๆมาแล้วแบบอุ้ยมันตรงเลย
แต่น้องๆดูเก่งด้วยแหละ
ใช่ประทับใจตรงที่น้องเขาทำการบ้านกันทุกคน เขาอ่านนิยายกันทุกคนเลยว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไร
น้องๆนักแสดงได้มีการมาปรึกษาหรือขอความคิดเห็นของนักเขียนนิยายไหมคะ
นั่งคุยแต่ทางผู้จัดอ่ะเขาตีโจทย์เราแตกอยู่แล้วเขาส่งมาให้ดูแล้วยังแกล้งแซวว่าไม่ต้องไปก็ได้นะการ
ทำมาดีแล้วนี่
ถูกใจทุก step เลย
ใช่
แฟนนิยายจะได้เห็นอะไรพอเป็นซีรีส์ฮะ
คิดว่าน่าจะถูกใจ100%เลย คิดว่าการแสดงเราเชื่อมั่นในตัวน้องๆ acting coach การไปเวิร์กช็อปกันคือขอแค่เขาอ่านนิยายแล้วตีโจทย์ตัวนิยายเราอะตัวละครของเราได้อะก็คือมันลื่นไหลมันไปได้อยู่แล้ว แล้วก็มั่นใจว่าน้องเขาทำได้
ดูหนังสือพี่ขายหรือยังฮะ
ขายแล้วค่ะ
ติดตามได้ที่ไหน
ติดตามได้ยังไงคะ
เป็น
ไปอ่านได้ที่ในเว็บไทยวลัยนะคะ หนังสือสามารถไปซื้อได้ที่สำนักพิมพ์นานานาริสไวบุ๊กนะคะค่ะ
ตามดูตามอ่าน
ทั้ง Shopee แล้วก็เว็บ
เออไปหาเลยค่ะที่ออกซีรีส์ไม่ไหวเราแวะมาทางนิยายก่อนได้
ได้ค่ะได้ค่ะจะได้รู้ว่าเอ๊ะเนื้อเรื่องเขาเป็นยังไงนะ
เป็นเกียรติมากๆได้คุยกับนักเขียน number one ซีรีส์วายของเรา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่หญิงนะ
มากเลยตอนนี้
เราจะเจอกันอีกเรื่อยๆสวัสดีลาก่อน
ขอบคุณมากๆค่ะ
ชื่อบอลครับเป็นผู้กำกับเรื่องรักผ่านไลฟ์
อ๋อยากง่ายเพียงใดตอนนี้ไปถึงไหนฮะ
ไหนบอกไม่ต้องพังการไง
ได้ ร้อนไหม
ข้างนอกร้อนจูเนียร์มา
น่ารักนะ น่ารัก
หล่อไหม
หล่ออยู่แล้ว
เป็นไงบ้างเวิร์กช็อปไปทั้งหมดกี่ชั่วโมง
โหน่าประมาณราวๆ300 ชั่วโมงครับ ใช่จริงจังมากเราทำกันอย่างเข้มข้นใช้แต่ความพยายามใช้แต่ศิลปะ
จริง
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมและรายการติ่งติงติ้งนะครับ
เลิศ
ได้
ไม่ต้องไปแล้วเขาไม่เลยเวลา
พี่เขาต้อง
ตกเครื่องแล้วนะ
พี่บอลกลัว produce กองนู้น แล้วพี่บอลไม่กลัวฟ้า
ไว้งานซ้อนเหรอเนี่ย กล้องไหมล่ะ
ดุมากคนนี้อยากแพนกล้องไปเลยอ่ะ
ถ้าพี่บอลกลัวฟ้า พี่บอลไม่ต้องไปค่ะ
ไม่ได้
พี่บอลบอกว่า produce กองนู้นดุมาก
จริงเหรอ
ต้องรีบไป
ไหนเราลองเพิ่มเลเวลดุสิ
พี่บอล จะไปไหนอ่ะ แล้วทำไม produce กองนู้นดุแล้ว produce กองนี้พี่บอลไม่สนใจเลย
นี่แหละครับ
นี่พวกเราเรียนกัน นี่คือตัวอย่างครับ
ตลอด4 เดือนที่พวกเราเจอก็
ผมเริ่มเห็นเคมีของคู่นี้แล้วครับ
เขาเล่นเหรอเขาเล่น
ผมเริ่ม
บอลฟ้าเหรอ
ใช่ใช่
ลงเวิร์กช็อปเอง train นักแสดงเอง
ใช่
เป็นไงบ้างฮะ
เรื่องนี้น่าจะเวิร์กช็อปนานสุดแล้วทำงานเวิร์กช็อปกันค่อนข้างเยอะเนาะ feel good comedy เนาะใสๆรักเนาะเราเวิร์กช็อปกันหนักจริง
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
CEO เขาเมาส์มาว่าคู่นี้มันเคมีเคใจมันได้เหรอเราเห็นอะไรบ้างเมาให้เพื่อนบ้านอย่างฉันฟังหน่อยฮะ
ๆก็คือ
ขับอะไรฮะ มันจะขับลงหน้าเหรอฮะ
พุ่งกับอย่าเอาพึ่งสิครับ
เราจะไม่พูดจนกว่า เราจะได้เห็น
ตีกันเหรอฮะความจริงคือตีกัน
ไม่ใช่เลยจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พระเอกนางเอกเนี่ยไม่ได้ชอบกันเลย
ตัวจริง
ไม่ใช่ ไม่มีอันนั้นเป็นละครซ้อนละครในละครครับใช่จริงๆก็คือรักกันดีทุกฝ่าย
ใช่ครับ
จริง
ประโยคแรกมาดูจริงกว่าที่พูดตอนนี้
จริงๆสตูดิโอออนไฟเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรมครับคือเวลาเรามาเวิร์กช็อปเนี่ยเราจะต้องหอมแก้มกันก่อน ใช่เพื่อให้ทุกคนกลมเกลียวกัน พี่บอลลองหอมแก้มพี่ฟ้าหน่อย
นี่ไงกูโดนด่า ไม่มีอะไรครับไม่มี
อะไรนะคะ
เปล่าครับ
มันน่าจะได้อะไรจากผู้กำกับนั้นลาก่อนขอบคุณมากฮะ
เมื่อกี้กด map ละ25 นาที
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะหล่อขนาดนี้นะฮะ
ฮะ
ไม่รู้อะไรแซวไว้ก่อน
ชื่อไฮครับสรุนสะทรครับในเรื่องเป็น F ครับ
อ๋อเห็นมีแก๊งเพื่อนเมื่อกี้ยืนคุยกัน
ใช่
มันมีคนหนึ่งที่เขาบอกว่าไม่ชอบเอฟเลยเพราะว่าจะมาแย่งอะไร
ใครพูดครับแก้ตัวใช่ไหม กลุ่ม F อะครับก็จะมีเพื่อนสนิทก็คือ แพเอ้ย
นั่นกลุ่ม F
ก็จะมีแพทฟ้าจิมเฮาแล้วก็จะมีเค้กซึ่งจริงๆ F เนี่ยรู้จักกับเค้กอะอยู่ในช่วงที่มัธยมคาบเกี่ยวกับตอนเข้ามหาลัยก็คือรับน้อง
เขาเรียก
Open House เรารู้สึก first impression กับเค้กโดยที่เค้กเนี่ยชวนเราเข้ากลุ่ม เราก็เลยรู้สึกดีกับเค้กมากๆนะ
อันนี้ EP อะไรแล้วเนี่ย
มันมาตั้งแต่ต้นเลย
อ๋อมัน EP 1ช่วงแรก
ใช่ช่วงแรกแรกเลย
เรามาก่อนสิ
เรามาก่อน เราอะรู้สึกกับเค้กเนี่ยรู้สึกเป็นพิเศษแหละจริงๆแล้วแต่เค้กอะไม่เคยรับรู้เลย ไม่รู้ว่ามันมีความรู้สึกหรือเปล่า
มีเค้กหรือจูเนียร์
เค้กจูเนียร์ไม่ต้องพูดถึงอันนี้อีกเรื่องหนึ่งรักเขาข้างเดียวแหละ ตอนแรกๆอะก็คือรู้สึกดี แต่พอไปไปมาๆอดีตอะจริงๆเอฟก็ไม่เคยมีเพื่อนเลย เป็นลูกชายคนเดียวในบ้านถูกปลูกฝังโดยครอบครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะ strict อยู่แล้ว อันนี้คือภูมิหลังนะที่แบบผมทำการบ้านเองด้วย อยู่ตัวคนเดียว ไม่มีเพื่อนไม่มีสังคม เวลาเข้ามามหาลัยเข้ามาในสังคมในเมืองอะเหงา
คนนี้เงียบเนี่ยเนาะ
เค้กเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนคนหนึ่งที่เหมือนฉุดเราขึ้นมาจาก
เขาก็เป็นเกือบทั้งหมดของเราเลยสิ
เลยครับแบบนั้นเลย เพื่อนในกลุ่มก็คือแพทฟ้าจิมเผาเนี่ยเพื่อนในกลุ่มเค้กซึ่งก็ไม่ค่อยถูกกับเรา ไม่ค่อยชอบเรา แต่โดยที่เค้กชวนเข้ามาแล้ว ก็ต้องอยู่ก็เป็นเพื่อนไปแต่ไม่ได้สนิทมากส่วนเอฟอะก็ไม่ได้ไปแบบวอลแวร์กับ
เฮ้ย
ไม่ได้ไปวอลแวร์จริงๆเอฟอะมันน่าสงสารมาก อันนี้แค่ต้นเรื่องนะ ยังไม่ถึงกลางเรื่องไม่ถึงปลายเรื่องเอฟทำถูกไหมสร้าง conflict ให้กับเนื้อเรื่องเนาะมันก็เลยทำให้ทุกคนมันเกลียดเอฟไปเลย
ไม่ลาย
แต่จริงๆมาก่อนกล้า เอาง่ายๆ รอดู
หยุ่มได้แต่อย่าแรง
ได้
บรรยากาศตอนเวิร์กช็อปให้หน่อยขอชื่อหนึ่งที่มันแสบสวง
ก็ ไอเนี่ยที่มันเสียงดังอยู่ครับ
น้องทีเหรอ
ทีครับ อันเนี้ยตัวจี๊ดสุด พูดไม่หยุด โอ้น้องมันสดใสไงกองมันดูคึกครื้นสนิทกันตั้งแต่วันแรกเลยเอาจริงๆ คือตอนเนี้ยผู้กำกับเครียดอยู่มันสนิทกันมากเกินไป
อ๋อ
ตอนแรกเครียดแบบว่าเฮ้ยน้องๆไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย จะสนิทกันไหมจะเล่นกันได้ไหมสรุป ตอนนี้กลัวแล้วกลัวจะสนิทกันมากเกินไป
เป็นลิงเหรอ
เป็นลิงแล้วทีเนี้ยก็คือจับปูใส่กระด้ง เมาส์กับพี่บอลผมเจอยังไม่ค่อยได้เยอะ 2-3 ครั้งเอง แต่ว่าเวลาเจอกันทีก็เราทำงานกันเลย ก็ปรึกษาตัวละครกับพี่บอลเหมือนกันเพราะว่าพอมันเป็นละคร feel good อะครับตัวเอฟอะซึ่งมันควรจะมองว่าเป็นตัวร้ายแต่เราไม่อยากให้ตีความเป็นแบบนั้น อยากให้มันความเป็นในรูปแบบสดใส พี่บอลดีเลยทำงานละเอียดคอยตบ character เรื่องนี้ก็ character หรือตัวละครค่อนข้างที่จะแตกต่างจากที่เล่นมาพอสมควรครับยังไงก็ฝากด้วย คนอาจจะเกลียดเอฟแต่อย่าเกลียดผมนะครับ ก็ฝากด้วยฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วก็ฝากเรื่องนี้ด้วยครับรักผ่านไลฟ์ครับ LiveInLove ครับจะ on ช่อง GMM 25 แล้วก็แอป oneD ครับ
ขอบคุณพี่ไฮที่เกิดมาเป็นความหล่อเหลาของโลกใบนี้
โอ้ ยินดีอย่างยิ่งครับ
เดี๋ยวตามดูนะ
ขอบคุณครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบพระคุณมากครับ ชื่อโอมอนภพพัฒน์นะครับผมรับบทเป็นบีครับ
สวัสดีครับ ชาญนะครับ รับบทเป็นดนครับผม
บีเป็นเพื่อนดนครับ แล้วก็ดนเป็นเพื่อนบีครับผม
เฮ้ยเป็นกล้าด้วย
เป็นเพื่อนกาเป็นเพื่อนน้อย
ไม่มีใครคบอันนี้
มีแค่3คนละแก๊ง
มีปุ่นแก้มเขาไม่ได้อยู่นี่เขาเป็น อุ้ยเราพูดไม่ได้กล้ามีปุ่นนะครับ แล้วก็
ขิงกับจีน่า
ขิงกับจีน่า
คือแก๊งใหญ่อยู่
ใช่ก็ได้หมดอะ
เจอได้
เป็นเพื่อนฝั่งกล้าเนี่ยมันก็ดูไม่เรียบร้อยเลยเนอะดูเป็นตัวเรา
ใช่ครับ
ให้บอกเรียบร้อยครับ
อย่าเพื่อนถามไหมว่าเอาตัวเองมาเล่นหรือเปล่าไม่เหมือนเพราะว่าในเรื่องเนี่ยบีซนแต่ตัวจริงบ้า
มากกับมากกว่า
มากกับมากกว่า
ของชาญก็ค่อนข้างคล้ายกันมีความลับเยอะ ถ้าอยากรู้ว่าความลับของดนเป็นยังไงก็ลองติดตามดูครับ LiveInLove ครับผม
ว่าตอนเวิร์กช็อปมันนึกถึงใครที่จะปวดก็คือชื่อของโอมอนโผล่มา
อุ้ยประทับใจ
เพิ่งคิดถึงหรอ
นั่นสิ
ก็เรียกว่าไม่น่าจดจำแต่ก็ต้องจำเลย
น่าจะจดจำแต่ว่าเขาอาจจะจดจำแบบตอนเวิร์กช็อปเป็นตัวละครบีไงจริงๆอะผมมันเป็นคนเรียบร้อย
หรอ
เป็นคนภาพพับไว้ผมเมาคุณจูเนียร์เนี่ยเป็นคนที่ออร่าเป็นพระเอกนางเอกได้เลย
อยู่ดีก็มาจริงจัง
แต่ว่าโดย character เนี่ยเค้กต้องเป็นแบบดูน่ารักตะมุตะมิมีความแบบนุ่มนวลแต่กับเนียเนี่ยคนละ feel แต่ความไม่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ปัญหาของเราเพราะว่าเวิร์กช็อปที่จริงจังเห็นข้างในตัวเนี่ยขึ้นมาแต่ทีเนี้ย ไอ้ก่อนที่เขาจะเห็นเนี่ยแต่ละ character มันจะมีความเด็กผู้ชายน้องจบมชมาอย่างเงี้ยมีความลุกลุยเท่ๆหนุ่มแบบโฟเคงเท่ๆหล่อๆเงี้ยตอนแรกมันจะได้เหรอวะเคมีเขาได้นะทั้งคู่อ่ะได้มาเวิร์กช็อปเนี่ยเฮ้ยเนี่ยเริ่มคลายความเป็นเค้กขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มมีความน่ารักขึ้นมาทำไมอยู่ดีเฮ้ยจากเด็กผู้ชายห้าวๆคนหนึ่ง มาเริ่มก็มาแล้วแบบเค้กอาจจะมีความน่ารักน่ารักเนี่ยเดินมาก่อนเลย โย โย
เขาเป็นอย่างนั้นไง
เขาเป็นอย่างนั้น
ฉันก็รู้จักเขาเวอร์ชันนั้น
นั่นแหละเขาจะโย มันจะมี moment บางอันนอนตักเล่นกับคู่เขามันเริ่มมีความตะมุตะมิขึ้นมาเนี่ยเปลี่ยนได้จริงๆแต่ทุกวันนี้ถ้าเกิดไม่นับตัวละครก็อยู่โย เดี๋ยวเราไปเมาส์คุณกล้าดีกว่า
ถามงี้ว่ามีใครพูดทันเขาบ้างไหม
ไม่มีเลยครับมีคนเดียวครับคนนี้ไม่เมาดีกว่าขอชื่นชมแล้วกันละครับพี่ฮาทำงานหนักมากแล้วทุ่มเทกับซีรีส์เรื่องนี้มาแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามอย่าพลาดทุกตอนเลยนะครับเพราะว่าสนุก
เขาทำยังไงให้พออยู่กับจูเนียร์แล้วจูเนียร์ดูเล็กลงได้
ก็คือด้วยส่วนสูง
ส่วนสูงใช่ แต่
ต่อให้เนียจะสูงยังไงเขาสูงกว่า
ใช่เขาสูงกว่า
ชนะแน่นอนนี่ไง
มันก็ดู ตัวเล็กตัวน้อย
ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยอย่างเงี้ย โยโยโยฮะ
อันนี้คือตัวเราหรือว่ามันอยู่ในซีรีส์
ที่นี่ไม่มีอันนี้เสริมขึ้นมา
บีโดนเนี่ยถ้าไม่มีเนี่ยเรื่องไม่เกิดนะเพราะว่ามีเรื่องให้กล้าไปทำ conflict นะ
อ๋อเหรอ
ซีรีส์เรื่องนี้นะครับต้องดูฮะมันจะมีซีรีส์วายสักกี่เรื่องที่จะพูดถึงโควิด
เนอะ
แล้วเป็นซีรีส์สั้น5 ตอนบอกเลยไม่มี
5 ตอน 1 ชั่วโมง
ใช่ความทรงจำมันในยุคโควิด
ตามดูนะลาก่อนสวัสดีขอบคุณมาก
ครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออิงครับ รับบทเป็นจิมครับผม
แฟรงค์ครับรับบทเป็นเผาครับ
ทีครับรับบทเป็นไอติมครับเป็นน้องเค้ก
เป็นน้องเค้ก
อันนี้ไม่ได้ทำการบ้าน
สองคนนี้ก็เป็นกลุ่มแก๊งของเค้กครับที่อยู่ในมหาลัยเป็น
character อยู่แก๊งนี้มันต้องเป็นยังไงอ่ะ
เฮฮาบ้าบอคอแตกอะไรไปเรื่อยหมด
ป่วนปั่น
รักเค้ก
รักเค้กแต่ไม่ค่อยรักเอฟเท่าไหร่ เพราะว่าเอฟดูแปลกๆเอฟดูจะมาแย่งเค้กจากกลุ่มพวกเรา
อ๋อเหรอ
เอฟคือใครครับ
เอฟคือใครถามดี
เอฟร้องไห้แล้วมั้งเนี่ย
ซ้อมเป็นพิธีกรภาคสนาม
เอฟเป็นเพื่อนกลุ่มผมเองครับแต่ว่าจะเป็นคนที่แปลกประหลาดแล้วก็ไม่ค่อยที่จะเข้ากับพวกเราเท่าไหร่เค้กเนี่ยเอาเข้ามาด้วยเพราะว่าเห็นว่าแบบน่าสงสาร
แล้วไอติมรู้จักเอฟปะครับ
ไอติมรู้จักเอฟครับค่อนข้างจะมีเคมีอยู่ต้องรอดู
อ๋อเหรอ
น่าจะมีเรื่องราว something บางอย่าง
มีหรือเปล่านะ
ไหนบอกอยู่บ้านคนเดียวไงไอติม
ก็นั่นน่ะสิ ไม่รู้ spoil หรือพูดไปเรื่อย คำพูดจากตรงนี้หาดลอย
เวิร์กช็อปไปพร้อมแค่ไหนฮะ
มีร้อยตอนนี้ความพร้อม
ลบครับ ตอนนี้เต็มที่มากๆ
เต็มที่มากเพราะว่าตื่นตั้งแต่เช้าน้องก็เลย fresh มากครับเราก็ซ้อมกันมาเวิร์กช็อปกันมาประมาณ 4 เดือนเนาะ
นานกว่าคิวไทย
พูดไปเรื่อย
ปกติผมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะไม่ได้มาเร็วอะไรก็คือเข้ามาทุกทีเนี่ยวุ่นวายตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงเรื่องลาบูบูเนี่ยฮิตมากเลยคุยกันแทบทุกสัปดาห์
ได้กันหรือยัง
มีครับมีลาบูบี้ครับที่จากงานวัดไปยิงปืนกันมาแล้วเราก็แบบเอ้ยแต่มันนุ่มนะเอามากอดกันทุกเช้านะว่าเวิร์กช็อปเราจะมาเต้นกัน มาเต้นกันมาขยับร่างกายก่อนเอาราบิกยามเช้า
ถ้าใครอยากเห็นน้องทีเต้นก็โชว์หน่อย ไม่ให้ไปนะไม่ให้แก้ต่างนะ
ไม่เต้นท่าอะไรกัน
คือคนอื่นเขาเต้นท่าปกติแต่ผมก็จะเป็นท่าออกกำลังกายอยู่หน้าเวทีครับอะไรอย่างเงี้ยหนึ่ง
อ๋อน่ารัก จูเนียร์เนี่ยก่อนจะเริ่มเปลี่ยนแปลงมาเป็นเค้กได้เนี่ยได้ข่าวว่าเฮโย
เอโย
คิดโอ้แค่คำว่าโหนี่เป็นคำตอบได้ไหม
เวอร์ชันนี้ก็จะเป็นเค้กที่โขดนิดนึง เช้ามาเฮ้ยว่าไงวะ เอ้ย
พอเข้า character
พี่กล้าครับ
ได้นะ
ใช่ใช่ทำได้พอดีดนิ้ว เปลี่ยนเลย
พอเข้า character ปุ๊บเราลืมคนเก่า
ใช่คือต้องบอกว่าพี่เนียเนี่ยเขาก็มีความสามารถตรงด้านนี้แล้วเขาเก่งนะแล้วเขาก็ทำการบ้านมาเยอะมากในการเป็นเค้ก
บทเนี่ยเมื่อกี้พี่ไปคุยกับพี่หญิงมาเป็นแรงบันดาลใจในช่วงโควิดช่วงที่เราไลฟ์ที่เราต้องถ่ายทอดออกมาเนี่ยยากง่ายยังไงไหมฮะ
บทของผมเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับผมอยู่แล้วแค่โตกว่าแล้วก็มีปัญหาอะไรที่แตกต่างกันไปก็มีความยากในระดับหนึ่งละกันในความไม่รู้แล้วก็มันยังมีความง่ายด้วยความคล้ายบุคลิกตัวละครแล้วก็ผมไปอ่านนิยายไปทำการบ้านมาพอสมควรแล้วก็เวิร์กช็อปเยอะพอสมควรก็โอเคครับตอนนี้ flow มาก
คือจะบอกว่าทุกคนในกองคืออ่านนิยายหมดแล้วยกเว้นพี่อิงครับ
จบแล้ว จบแล้วครับ
อ่านแล้ว
บอกว่าเรื่องที่แบบพูดไม่หยุด
พูดเยอะคนอื่นก็ไม่ทันเนี่ย
ผมจะไม่บอกว่าเป็นคนที่อยู่ข้างซ้ายสุดครับ
เอาหมายถึงพี่นิว
ไม่ใช่
สั่งไปร่วมกับเธอตอนไหน
จริงครับเขาพูดไปเรื่อยอ่ะ
friendly
สมมติให้นับหนึ่ง
มีสาระ
ให้นับ1 ถึง 10เขานับ1 2 3 4 5นี่1 1.1 1.1 .1.1 อะไรอย่างเงี้ย
เหงาเหรอ
เรียกว่าอะไร
ไม่จบแล้วเลื่อยเปื่อย
ไอติมไม่ค่อยมีเพื่อน
เหงา
แต่พี่อยากมีเพื่อน
อยากมีเพื่อน
ผู้กำกับกับโปรดิวเซอร์ของกองเราเนี่ยดุแค่ไหน
สำหรับผมไม่ดุนะค่อนข้างเป็นกันเองแล้วเปิดให้กับเรามากเลยผู้กำกับอยากเห็นเราเล่นเขาก็ปล่อยให้เราเล่นไปเลยแล้วก็อันไหนที่เขาชอบเขาก็ซื้ออันไหนที่มันยังไม่โอเคเขาจะเสนอให้เราต่างคนต่างแชร์
อยากให้ใช้ชีวิต
ใช่
ไม่อยากประดิษฐ์อะไรมาก
ใช่ครับให้เราแชร์แนวคิดเราว่าตัวละครนี้ต้องการเป็นยังไงแล้วก็มุมมองที่เขาต้องการเป็นยังไงแล้วเราก็มาหาตรงกลาง
แล้วบทน้องพีต้องพูดน้อยปะ
ไม่อะไม่เหลือ
สรุปเมื่อกี้เขาซื้อไปเท่าไหร่นะครับ แต่เราก็จะมีช่วงโหมดแบบจริงจังเนาะพวกเราบางคนก็ติดเล่นบ้างไม่บอกนะครับว่าคนไหนแต่มีบ้างแต่คือเราตั้งใจมากนะครับน้องทีตั้งใจมากแล้วก็พอติดเล่นบางทีก็จะมีดุบ้างตามภาษาเนาะมันก็ต้องจริงจังบ้างเวลาโหมดจริงจังแต่ช่วงปกติเขาก็เล่นกับเราด้วยทุกอย่างก็โอเคครับก็สนุก
คนดู Life in Love จะสนุกยังไง
คือมันไม่ดราม่า
ใช่อยู่ในธีมของความสดใส
ใช่คือคิดว่าถ้าทุกคนดูเนี่ยได้รอยยิ้มได้เสียงหัวเราะ แล้วก็
พอฟังไอติมพูด
เนื้อเรื่องนี้มาเป็นเนื้อเรื่องที่ทุกคนเจอ ช่วงโควิด
ช่วงล็อกดาวน์
มันใกล้ตัวเรา
แล้วเป็นความรักมหาลัยทุกคนผ่านมาหมดแล้ว
ดูว่าทัชเนาะ
แน่นอน
แน่นอนฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันติดตามเรื่อง Love in Life
เฮ้ย
Life in Love รักผ่านไลฟ์ The Series ด้วยนะครับฉายที่ช่อง GMM 25 ครับครับผม
ตามดูนะ Life in Love ขอบคุณน้องๆ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หล่อจังเลยอ่ะ
โบ๊ทนะครับรับบทเป็นปุ่นครับผม
ไทเกอร์นะครับรับบทเป็นแก้มครับ
ผ่านมาแล้วหลายเดือนเวิร์กช็อปกัน
ใช่ครับใช่สนิทกันค่อนข้างมากครับ
เรียกว่ารู้ไส้รู้พุงแล้ว
จริงเหรอ
เลยเอาเรื่องที่มีสาระก่อนแล้วกันเนาะสาระก็คือเราตั้งใจมาก
แต่ว่ามันเป็นส่วนน้อยใช่ไหม
ต้องรีบพูดให้มันหมดก่อนในช่วงที่เราตั้งใจคือเราตั้งใจกันมากๆจริงๆทุกคนทางสตูทางนักแสดงเสียสละเวลามาเวิร์กช็อป
วันหนึ่งก็กี่ชั่วโมงอะพี่ประมาณ8ป่ะ
ใช่
ทำงานโรงงานปลากระป๋องแล้วเนี่ย
นึกว่าทำงานประจำ
เพราะตั้งใจมากด้วยแหละครับ
ทำงานร่วมกันอย่างตัวผมเองอ่ะต้องเริ่มเรียนรู้ตัวละครจากศูนย์เลย skill ทุกคนคือต้องไปด้วยกันให้ได้ต้องทำงานด้วยกันให้ได้ต้องเป็นทีมเวิร์คให้ได้
ช่วยเหลือกันแค่ไหน
ก็ดีเนาะเป็นช่วงเวลาที่ดี
ทุกคนพร้อมเปิดกล้องแล้วทุกคนมี skill ที่ใกล้เคียงกันแล้วทุกคนมีความเข้าใจบทลึกซึ้งพอสมควรแล้วเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจแล้วเข้าถึงละครจริงๆ ให้ถ่ายทอดความรู้สึกที่มันจะเกิดขึ้นในซีรีส์ให้ไม่ได้อยากจะเล่นไปงั้นน่ะ
ใช่
ทุกคนตั้งใจจริงๆอาจจะเป็นคำพูดที่ได้ยินบ่อยแต่ว่าตั้งใจจริงๆเนาะ
No
โอเค
มาละ
อันนี้แหละสนุกแล้ว เมาเพื่อนใช่ไหมชื่อแรกคือ โอมอนละกัน มันจะมีเอ็กซ์ไซส์หนึ่งที่เรียกว่า free dance ผมไปเห็นพี่โอมอนเขาทำท่าอย่างไงนะพี่จำได้ไหม
เฮ้ย มันหลายท่ามาก
เมื่อไหร่ละ
มันจะเป็นเอ็กซ์ไซส์เต้นละกันแบบว่าอาจจะเป็นเอ็กซ์ไซส์ที่ทำให้เราละลายพฤติกรรมด้วยอะไรด้วยเนาะและเราก็จะหลับตาเต้นไปนะบางทีเราสลืมสลือลืมตามาเนี่ยเจอเพื่อน
อ่า ฮะ
ใช่เขาเรียกว่าให้เต้นตามจังหวะเพลงแบบฟรีสไตล์แบบว่าไม่ต้องเป็นท่าก็คือมั่วๆเอาเลยแล้วก็ผมก็ลืมตามาเจอพี่โอมอนก็แบบ
อ๋อ
อย่างนี้เลยก็แบบ
ใช่ เซอร์ไพรส์แล้วก็แอบขำผมก็ลืมไทเกอร์ขำอะไรวะสักพักก็ดึกหันไปมองพี่
ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวหรอกทั้งหมดอะทั้งห้อง
ใช่ใช่ใช่
ใช่แต่มันน่ารักกว่า
เฮ้ยผมจำไม่ได้
ได้ต้องพี่โบ๊ท
เฮ้ย
มันมีหลายท่าเหรอ
มันมีหลายท่ามัน abstract จัดจะเล่นไม่ได้
มันมีหลายท่า คือมันแบบ มันไม่ใช่ท่าเต้นที่แบบว่าแบบเต้นเลยมันคือแบบว่าปล่อยตัวเองตามจังหวะอะไรอย่างเรารู้สึกอะไรแล้วก็แบบปล่อยไปเลยอะไรเงี้ยใช่
อืม ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
อ๋อเออดีน่าสนใจอยากเห็น
อืม
เอาเลยพี่วันนี้ไม่มีแรง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเดี๋ยวนี้คือหลอกกูเต้นเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า
ไม่ผมไม่เต้น เมาเกอร์ได้ไหม
ยังไงดีเหมือนเขาไม่อยู่ตรงนี้
เออติดรถเรากลับบ้านทุกวันเลย ก็วนไปบ้างอะไรบ้างคือที่พูดนี่ก็ยินดีไปส่งน้องอยู่แล้วอะไรอย่างนี้แต่คือด้วยความที่กิจกรรมตรงนี้มันก็ทำให้เราสนิทกันมากขึ้นด้วยไงเหมือนเพื่อนคนหนึ่งเลยครับเหมือนแบบเพื่อนสนิทคนหนึ่ง
เออ
เพราะบ้านพี่โบทจะเลยบ้านผมไปนิดนึง
เปิดกล้องพรุ่งนี้เลยได้ไหมฮะ
อุ้ยได้
โอ้ยสบายมากเย็นนี้เลย
ต้องถามว่าคนอื่นพร้อมหรือเปล่าแต่เราพร้อมอยู่แล้ว
เราพร้อมอยู่แล้วครับ
เราพร้อมอยู่แล้วใช่
เออถ้าแฟนๆได้ตามดู Life in Love จะดียังไงสนุกยังไง
ผมมองว่ามันจะเป็นซีรีส์ที่ประทับใจเนาะมันอาจจะไม่มีความดราม่าหรือสืบสวนหรือมีผีอะไรที่มันทำให้เราตื่นเต้นแต่ว่ามัน
อืม อืม
จะเป็นซีรีส์ที่เราทุกคนเนี่ยถ่ายทอดความรู้สึกดีๆจะเป็นความรู้สึกดีรอยยิ้ม
ฮะ อืม
แล้วความเฮฮาอย่างเงี้ยออกไปให้ทุกคนได้เห็นเนาะ
จริงๆเป็นหนัง feel good เลยแล้วกัน
อ่า ฮะ
feel good เลยแหละ
เรียกว่ามาดูแล้วก็ยังยิ้มอ่ะเป็นอะไรที่น่าดูเป็นอะไรที่แบบว่าดูแล้ว feel good แบบดูแล้วยิ้มอะไร
ดูแลยิ้มอ่ะ
อ่า
เกี่ยวกับดูแลยิ้มเพราะว่าตอนเราอยู่ด้วยกันเรายังมีความรู้สึกว่าเอ้ย
ฮะ
เฮ้ยมันน่ารัก
เออใช่เพราะเห็นเพื่อนแสดงอะไรก็น่ารัก
พี่ โบ๊ทเหรอ
ใช่โบทก็น่ารัก
เราทุกคนน่ารักอยู่แล้ว
เฮ้ยเราชมกันบ่อยแล้ว
ชมกันบ่อย
เดี๋ยวตามดูแล้วกัน
ได้ครับติดตามด้วยนะครับ
เนาะจะมาเมื่อไหร่นะ
ที่1 กันยา
ออน
อ่
1 กันยา1
ครับผม
กันยา
าอย่าพลาดนะ
ทางช่อง GMM 25
อ่าตามไว้นะฮะคู่นี้น่าสนใจ
วันอาทิตย์
เออ
กี่โมง
วันอาทิตย์กี่โมงนะพี่
4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
4 ทุ่มครับ4 ทุ่ม
ขอบคุณนะฮะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับ
สวัสดีฮะสวัสดีครับผมจูเนียร์โชคกรนะครับรับบทเป็นเค้กครับ
สวัสดีครับผมฮาร์ทชินนัยนะครับ รับบทเป็นกล้าครับ Life in Love รักผ่านไลฟ์ The Series
เย่
ของ Studio on Fire
เออ
นำแสดงโดย hearthjunior ในบทของกล้าเค้ก และแฮชแท็กกล้ากินเค้กไหม จากนิยายชื่อดังของยอนิม กำกับโดยพี่บอลคณธร และตอนนี้อยู่กับรายการติ่งติงติงครับผม
ชอบ
เย้
เราเคยเจอจูเนียร์ครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
ช่วงเวลาที่จำได้ว่าเป็นห้าวเป้งอยู่เลย จริงๆเนี่ยเราอยู่กันมาหลายชั่วโมงแล้วเมื่อได้คุยกันตอนนี้
ครับ
พอมายืนกับฮาร์ดบ่อยๆแล้วมันก็ดูตัวเล็กตัวน้อยเป็นเลยน่ารัก
เพราะว่า
ได้ไง
ตัวใหญ่เขาตัวใหญ่มาก
ยืนข่ม
ครับเขาเบิ้มครับ ผมเล็กๆเค้กกับตัวผมเนี่ยไกลตัวมากๆเป็นคนห้าวประมาณหนึ่ง
ไม่ประมาณหนึ่งนะพี่จำได้
ใช่ไหม
หลอก
แต่ว่าตัวน้องเค้กเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ใสๆ innocent น่ารัก แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่คนไม่ทันคนนะ
มันมีจุดเปลี่ยนอะไรทำให้เราหลอมรวมกลายเป็นเค้กได้
หลังจากเวิร์กช็อปมาประมาณ 389 ชั่วโมงครับ ก็ทำให้ผมสามารถทำได้มั้ง
เอาความเชื่อ
ครับ
หลอมมาบอกเรา
ใช่ครับ
ใช่ คือตอนนี้นอกจากจูเนียร์เชื่อ ทุกคนก็เชื่อ
ครับ
ผู้กำกับเชื่อ ผมพยายามเชื่อ ทุกคนเชื่อ
ผมหลอกทุกคนสนิทเลย
เชื่อไว้ก่อน
อันนี้ก็เป็นราศีแล้ว
<laughs> การแสดงเนี่ยถ้าอีกฝ่ายหนึ่งส่ง energy มาให้กับเราถึงเนี่ยเราก็จะทำงานง่ายครับ คุยบ้าง
ส่งถึงไหมเราอ่ะ
ผมเนี่ยส่งออกไปก่อน เหมือนส่งหวานอ่ะ ถึงไม่ค่อยว่าส่งเก็บเงินไปทางหลอกไปก่อนไง
เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพูดเรื่องอะไร
ไม่ว่าเวลาเราเล่นผู้ให้ผู้ส่งไปก่อนใช่เป็นผู้ให้
พูดไปเรื่อย
เรามีจูเนียร์ที่เป็นห้าวเป้งครับไม่กำลังไซโคตัวเองอยู่ว่าจูเนียร์คือเค้กจูเนียร์คือเค้ก เรามีจูเนียร์ที่น่ารักแบบนี้ แล้วเราจะแบบต้องเป็นกล้าในแบบไหนที่ทำให้เขาเนี่ยดึงศักยภาพความน่ารักของเขาออกมาได้อีก
ทำยังไงอ่ะ
อ่านนิยายกล้าอยู่นิ่งๆ cool ๆเค้กมาเป็นคนหน่อมแนม คราวนี้พอเป็นเวอร์ชันนี้รู้สึกว่าไม่งั้นกล้าต้องบุกละครอบงำกล้าต้องกดให้เขาเหลือตัวแค่นั้น
หรอเขาทำกับเราแบบนั้นหรอ
น่าจะประมาณนี้เลย
เมื่อกี้ได้คุยกับเพื่อนๆสองฝั่งก็มี character ที่วุ่นวายเนอะฝั่งเราเนอะเป็นแก๊งที่พูดมาก
ใช่ คือจริงๆ ตัวละครไม่น่าจะพูดมากแต่ว่าโอมอนอย่างเงี้ย ผมว่าตัวละครผมอ่ะมันเล่นใหญ่นะ ผมว่าตัวละครผมมันพูดมากนะ อะไรก็ได้ที่คนเขียนบทให้ซีนอ่ะ งั้นคุณต้องมี dialogue ให้ผมไง ต่อให้ถ่ายผมเป็นวุ้นผมก็จะเล่นอย่างเงี้ย เอ๊ะติดตอนนี้ยังสับสนอยู่เลยว่าจริงๆตัวละครในนิยายมันวุ่นวายหรือว่านักแสดงเราอ่ะ
วุ่นวาย
create ให้มันวุ่นวายพุ่มกับพี่บอลเขาเป็นคนที่ว่ารับ creativity ของทุกคนมารวมกันอยู่แล้ว
พอมาดูเพื่อนๆฝั่งเค้กก็ดูน่ารักนุ่มนิ่มกันหมดเลยเมื่อกี้
เอาอะไรมาน่ารักฝั่งนั้น
อ้าวทำไมอ่ะ ผมว่าน้องชายผมน่ารักครับ น้องทีครับ
ใช่
ฝั่งเค้กมันน่าจะ soft กว่าฝั่งกล้านะ
ใช่ใช่
ประมาณนึง
พี่รู้มาว่าเราเวิร์กช็อปกันอย่างบ้าคลั่ง
โอ้บ้าคลั่งเลย
มันสนุกไหมยังไงฮะ
แล้วพี่ฮาร์ทรู้สึกยังไงบ้างครับ
หมายว่าพี่บอลอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าถ้านักแสดงมันไม่สนิทกันเนี่ยมันจะถ่ายยากมันจะไม่เชื่อเป็นเพื่อนกันมันจะไม่เชื่อเป็นพี่น้องกันเวิร์กช็อปไปเนี่ยเราก็ว่าโอเคงั้นอยู่ด้วยกันยาวๆไปเลยวันละ8 ชั่วโมงอาทิตย์ละ2 วัน หลังจากนั้นช่วงเนี่ยหลังๆมาพี่บอลรู้สึกว่าถ้าตอนออกกองเนี่ยคงต้องเอาห้องแต่งตัวเนี่ยไปอยู่ไกลๆเพราะไอ้พวกเนี้ยเสียงดังสนิทกันเล่นกันตลอดเวลา
สนิทกันเกิน
ใครที่ไม่น่าจะมีซีนไม่จำเป็นต้องนัดมาก่อนอย่านัดมาก่อนเอามาแค่จำเป็น
เขาเริ่มอยากให้เราไม่สนิทกันแล้ว
ทีมงานเราใจดี
ทีมงานใจดีครับคนนี้ดื้อด้วย
ใช่
ทิ้งเวิร์กช็อปบางทีเขาเป็นคนนำเวิร์กช็อปนะแต่เขาก็ดื้อเล่นหัวหน้าแก๊ง
หัวหน้าห้องที่ดีก็คือต้อง
ดื้อ
ต้องดื้อ
ใช่ใช่
พออาจารย์เข้าห้อง
ยังไง
จดชื่อคนคุย แต่ว่าพออาจารย์ไม่อยู่บอกให้จดชื่อเราชวนคนคุยนะเป็นการสร้างผลงานทางอ้อมไงถูกปะถ้าไม่มีคนคุยแล้วก็ไม่จดชื่อคนคุยแล้วหัวหน้าห้องที่ไม่ทำงานตามโจทย์อาจารย์
ใช่ใช่ใช่ผมว่าผมเข้าคนง่ายง่ายมากๆครับ บางคนเจอวันแรกผมก็คุยกับเขาเป็นชั่วโมงเลยใช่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 
โอมอน
เขาถามผมแค่คำเดียวผมก็ตอบเขาปุ๊บเขาก็คุยกับผมเป็นชั่วโมงเขาไม่หยุดเลยอะ
คือเขาเป็นคนพูดสิ
ใช่ใช่ใช่เขาพูดกับผมพูดถ้าผมเป็นลิงอะผมยื่นกล้วยให้แล้วอะครับกินเถอะพี่พยายามคุยกับเขาครับ ผมไม่อยากให้เขาเหงาเลยผมว่าเขาเหงา
คือก่อนที่เหมียเข้ามาคนอื่นเขาก็เฟดออกไปกันหมดแล้วไง
เลิกคลาสไปกินหม่าล่ากันต่อเขาก็ยังคุยกับผมอยู่ คุยกับผมผมก็ไล่ตักหม่าล่ากินเขาก็ยังคุยอยู่
เราเป็นลูกหนี้เขาหรือเปล่า
ไม่รู้
วันนั้นน่ะคือเป็นหม่าล่าสายพานแบบบุฟเฟ่ หันไปเนี่ยกินอยู่2 stack
เนี่ยเอ้ย ก็คือเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุยกับ
โอมมัน
ใช่ใช่
จริง
โอ้ไม่มีคนชนะฮาด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห
โหลองเอาผมกับโอมสัมภาษณ์พร้อมกัน
ไม่ขอเป็นเฟรมฮาใช่ไหมโอมน้องพีค่ะ
โอ้โหมันเลยนะน่ะ
เรือนี้มันเป็นยังไงฮะ
ตอนเนี้ยเราก็อยู่ใน stage ของแพไม้ไผ่ ด้วยสมาชิกบนแพอยู่ประมาณยังไม่เห็นเลยเห็นแต่คนทอ
ทอแพ
ใช่ซึ่งคนทอแพนั่นคือหนึ่งในพนักงานออฟฟิศสตูดิโอไฟเออร์
เป็นสาววายเหรอ
เป็นสาววายท่านหนึ่ง อีกหน่อยเราต้องเป็นอะไรนะไททานิก โอ้ยไททานิกก็ไม่ได้สุวรรณหงส์นะจ้วงกันทีนึงเป็น100 คนพร้อมกัน
ตอนนี้เราสมัครฝีพายจำนวนมากนะคะ
คนดูเทปนี้เขาได้อะไร
อะไรอ่ะ
ใช่สมมุติว่าสิ่งนี้คือสื่อประเภทหนึ่ง แล้วก็ถามว่าแล้วสื่อเนี้ยคนเสพสื่อนี้ได้
ผมเหมือนคนดูอ่ะตอนเนี้ย อะไรไม่รู้
เหมือนกัน
แล้วแบบทออะไรไม่รู้ทอแพ
ก็หมายถึงว่าเปิดกล้องพรุ่งนี้เลยได้ไหม
เราพร้อมเข้าใจไหม
ไม่คุยกับคุณเลย
นั่นแหละครับความพร้อม
พร้อมมากครับพร้อมมาก ยังไงก็ฝากจูเนียร์ฮาร์ดเอ้ย hearthjunior ได้ปะได้ปะ
ไว้
ฝาก hearthjunior ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนๆทุกท่านด้วยครับแล้วก็ฝาก
ก่อนฉุบปะ
มาเด็ก
อันนี้จะลงยัง
เป่ายิงฉุบ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ผมจูเนียร์ครับรับบทเป็นกล้านะครับ
แล้วผมหาแล้วผมเป็นเค้กเอ้ย
ได้อยู่แล้ว
ขอฝาก LiveInLove รักผ่านไลฟ์เดอะซีรีส์ด้วยครับ
Studio on Fire ครับผมเพื่ออัปเดตข่าวสารต่างๆ และออกอากาศทางช่อง GMM 25 วันที่ 1 กันยายนนี้เป็นต้นไปจำนวน 5 ตอน 5 สัปดาห์ ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มครึ่ง oneD WeTV ก็ฝากกดกระดิ่ง subscribe นะครับ ติ๊งๆ กับช่อง
Oxygen Official ครับ
และรายการ
ติ่งติงติ้ง
พูดถูกเลย
แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีลาดีขอบคุณมาก
เอ้ยอันนี้เขามีวิธีลาของเขาด้วย
เอดิสันฝันถึงไฟยามค่ำคืน โคลัมบัสฝันโตขึ้นที่โลกใหม่ คนบินได้ฝันของสองพี่น้องตระกูลไลท์แล้วเราเล่าฝันอะไรหรืออยู่ไปเพียงวันๆขอบคุณครับ
นี่คือการลาเหรอ นี่คือการลา
และนั่นคือจูเนียร์โชกรเนียวตระกูลครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ